โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูอยู่ผม SOGER วันนี้เราก็อยู่ในเกม ทอมแอนด์เจอรี่ Chase เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเจอรี่โจรสลัดหรือโจรสลัดเจอรี่ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสกิลของฮีโร่ตัวนี้แบบคร่าวๆก่อนเลยครับ มันไม่ใช่ฮีโร่นี่หว่า ตัวละครตัวนี้แบบคร่าวๆนะครับ พูดผิดอีกแล้ว มาผิดเกมอีกแล้ว โอเค เริ่มจากสกิลหนึ่งของมันก่อนเลยครับ เจอรี่จะทำการเรียกเหรียญออกมาได้ครับ และเหรียญสามารถปาใส่แมวได้ เมื่อแมวโดนเหรียญปาใส่แมวจะกระเด็นออกไปครับ และเมื่อเราอัพสกิลนี้เป็นเวลสองจะลด cooldown ของสกิลนี้ได้ และสุดท้ายเมื่ออัพเป็นเวลสามเหรียญจะสามารถสร้างความเสียหายแก่แมวได้จำนวนหนึ่งครับ ต่อมาจะเป็นสกิลติดตัวของเจอรี่โจรสลัดครับ เมื่อเราอัพเป็นเวลหนึ่งเมื่อใช้ไอเทมโจมตีโดนแมว จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของแมวลงได้ จะเรียกว่า slow ก็ได้ครับ ตรงส่วนนี้เหรียญที่เราเรียกออกมาจากสกิลหนึ่งก็นับเป็นไอเทมเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ในการ slow ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ต่อมาจะเป็นเวลสองครับ ความสามารถในการดิ้นรนออกจากมือแมวเราจะสูงขึ้น และสุดท้ายเมื่ออัพเป็นเวลสามความสามารถในการทำลายช่องกำแพงเราจะสูงขึ้นครับ ต่อมาจะเป็นสกิลสองของเจอรี่โจรสลัด เจอรี่จะสามารถวางถังระเบิดทำลายจรวดได้ จรวดที่หมายถึงก็คือที่แมวจับเราไปมัดไว้ครับ หรือเราจะเรียกว่าเก้าอี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนจะเรียก และเมื่อถังโดนโจมตี ถังจะระเบิดทันทีครับ เราสามารถเรียกเหรียญจากสกิลหนึ่งออกมา และปาเหรียญใส่ถังได้ ถังจะระเบิดทันทีครับ และเมื่อเราอัพเป็นเวลสองอานุภาพในการระเบิดจะเพิ่มขึ้น และลดระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้ลงครับ และสุดท้ายเมื่ออัพเป็นเวลสามอานุภาพของระเบิดจะเพิ่มขึ้นอีกระดับ และง่ายต่อการระเบิด จรวดที่ถูกระเบิดเมื่อเราอัพเป็นเวลสามจะไม่สามารถฟื้นฟูได้เองโดยอัตโนมัติ แมวต้องเป็นคนซ่อมเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดสกิลคร่าวๆของเจอรี่โจรสลัด ส่วนเรื่องของ perk เรายังไม่มี perk ระดับสูงครับ มีแต่ perk ระดับต่ำเรายังสุ่มหา perk ระดับสูงไม่ได้เลยตอนนี้ เซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดและ perk ค่อนข้างจะหายากมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง perk ที่ผมใช้ไม่ต้องไปสนใจครับ มันเป็น perk ระดับต่ำนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวอย่างการเล่นกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ หน้าที่ของหนูก็คือต้องสำรวจก่อน เราต้องตามหาก้อนเค้ก อี เอ็กซ์ พี หาชีสแล้วก็หาน้ำยาครับ ถ้าเราได้ก้อนเค้ก อี เอ็กซ์ พี มา สาม ก้อน เราจะเล่นได้ง่ายมากครับ เพราะเราจะมีเวลกับมีสกิลที่เยอะขึ้น นี่ครับ ตรงนี้มีน้ำยานะ น้ำยาก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ มันช่วยทำให้เราเล่นได้ง่าย ท่านแน่ นี่ไงก้อนเค้ก ปึ๊บ เก็บก้อนเค้กได้หนึ่งก้อนแล้ว อยู่ฝั่งขวามือสุดอีกหนึ่งก้อนครับ ด่านนี้รู้สึกว่าจะมีชุดเกราะครับ เราสามารถเอากุญแจไปเปิดเอาชุดเกราะมาได้นะ อ้าวแมวมาเวียนแล้วไงโอ้โหเจอกับทอมเกมนี้ เราห้ามตายเด็ดขาดนะครับถ้าหนูหุ่นยนต์ตายเราจะเล่นลำบากมากเพราะว่าแมวมันจะมี อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มี skill ที่เยอะขึ้นนะใช่มันจะทำให้เราเล่นยากเพราะฉะนั้นต้องจุกเอาชีวิตรอดให้ได้ครับห้ามตายเด็ดขาดโดนตบทีเดียวร่วงเลยนะตอนเนี้ย ปั๊บปิดประตูหลบก่อนครับ ไหนว่ามันมาแล้ว ฮึบอะไรครับเนี่ยโอ้เราจะตายไม่ได้เด็ดขาดอันแน่ มีวางอุปกรณ์ไว้ข้างบนซะด้วย อึ๊บเรียบร้อยเกือบแตกซะแล้ว มันอยู่ชั้นบนสุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นที่ห้องอาหารกัน เล่นสวนกระแสไปเลยครับ นี่ครับอัพเป็นหนึ่งกับสองก่อนทำลายเสาก่อนครับหน้าที่หลักๆของเรา ปั๊บ ปาไปเรียบร้อย ยังเหลืออีกหนึ่งที่นะ เพื่อนน่าจะเอาชีตมาตรงนี้ครับ นี่รอดันได้เลย
ว้าว
รู้สึกข้างบนมันจะมีกับดักใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นอยู่ การเล่นเจอรี่โจรสลัดครับผมแนะนำให้อัพ skill ติดตัวไว้หนึ่งครับเพราะว่าถ้าเราปาของโดนแมวแมวจะได้ติด slow นี่ครับแนะนำให้อัพไว้สักหนึ่งมันจะดีมากเลย นี่อีกเสาหนึ่งครับ ปาเหรียญโดนหรือเปล่าโชว์ความแม่นเป็นหนึ่งทีปาปั๊บเรียบร้อยแตก แมวมันรอข้างบนหรือเปล่าวะทำไมมันหายเนี่ย เราหากุญแจได้นะครับเดี๋ยวจะหากุญแจให้ดูนะ แป๊บหนึ่งรันชีตก่อน อ้าวแมวหายครับ แมวหายไปไหนเนี่ยมันไปเล่นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าวะ มันไปเล่นฝั่งซ้ายมือสุดหรือเปล่า อัพเป็น skill หนึ่งนำครับจะได้ลด cooldown แล้วก็ปาตันรัวๆเลยนี่ครับกุญแจ เฮ้ยต้องเก็บกุญแจก่อน เดี๋ยวจะเก็บกุญแจให้ดูครับ โอเคกุญแจปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้มันขึ้นยากจังวะ โอเคได้แล้วกุญแจ เราจะหาประตูครับมันจะมีประตูอยู่นะเราสังเกตได้ นี่ครับมีประตูอยู่ตรงนี้ทำลายสิ่งก่อสร้างก่อนเลยอันดับแรก ทำลายก่อนเสาเข้าไปครับ อ้าว ปลดปล่อยชุดเกราะในตำนานโอ้ชุดคอสเซนเซย่าได้เวลาไปลุยกันแล้วไปเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วแมวแมวอยู่ข้างล่างโอ้แมวอยู่ข้างล่างเหรอเนี่ยโอ้ต้องไปเล่นกับแมวสักหน่อยแล้ว เราจะเปลี่ยนจากผู้ถูกล่าเป็นผู้ล่าครับ เราใส่ชุดเกราะมันจะป้องกันความเสียหายจากแมวได้เราโจมตีแมวได้แต่เราช่วยเพื่อนไม่ได้ครับถ้าอยากช่วยเราต้องออกจากชุดเกราะ มาแล้ว มีปัญหาอะไรทอมทอมคุงให้ตายเถอะนะ ฟันก่อนฟันก่อนมีเวลายี่สิบแปดวิครับทันอยู่ฟันมันให้ล้มก่อนอันดับแรกฟันไม่ให้ล้มก่อนมันจะตายละฟันไม่ให้ตายก่อนครับมาแล้วครับมาแล้วครับฟันไปหนึ่งทียังไงครับ ยังไงดีครับทอมยังไงดีครับ มามอบใส่ดีหนู ลงมานี่ลงมานี่โอ้วิ่งไปเลยเพื่อน วิ่งไปเลยฟัน slow ไปหนึ่งทีนี่ครับ passive ของ skill ติดตัวเราผลของชุดเกราะก็ได้รับเหมือนกันนะ ดีมากเลยอย่างน้อยก็อย่างที่บอกไปครับอัพ passive ไปสักหนึ่งมันจะดีมาก โอ้โหมึงจะวิ่งเร็วไปไหนวะ โดนแน่นอนครับฟันไปหนึ่งทีนี่ครับ เรากลายเป็นผู้ล่าไปซะแล้วเรากลายเป็นผู้ล่าไปซะแล้วฟันไปอีกหนึ่งที ยังไงดียังไงดี ยังไงดีครับยังไงดีครับยังไงดีครับครึ่งหลอดแล้วนะทอมทอมคุงทอมคุงครึ่งหลอดไปแล้วมึงใกล้แตกแล้วนะ มึงใกล้แตกแล้วนะ นี่ครับ นี่ครับฟันมันจะตายแล้วทีเดียว เรียบร้อยตายออกจากชุดเกราะมาช่วยเพื่อน ปึ๊บช่วยเพื่อนครับโอ้โหกดช่วยเพื่อนไม่ทันดันไปเข้าชุดเกราะซะอย่างนั้น
Oh no!
งั้นออกมาเลยครับออกมาแบบตรงๆเลย ช่วยเพื่อนแบบตรงๆเลยละกัน มันทับกันนะเมื่อกี้ไอ้ปุ่มช่วยกับปุ่มใช้ชุดเกราะเออมันทับกัน น่าเสียดายมากเกือบแล้วเราเกือบแล้ว กินเลือดก่อนครับกินเลือดโอ้น้ำยาโอ้น้ำยาครับ เฮ้ยชุดเกราะยังใช้งานได้นี่หว่าโอ้เข้าชุดเกราะไปหนึ่งทีไม่ต้องทำลายเสากันแล้วเกมเนี้ยเอาได้เวลาไล่ฆ่าแมวครับโอ้ภารกิจตามล่าทอม ไปแล้วครับไปแล้ว อยู่ไหนวะโอ้มันอยู่ข้างบน โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโดนจับแล้ว ใครโดนจับวะโอ้ทัฟฟี่ไม่นะทัฟฟี่เรามาช่วยนายแล้ว เรามาช่วยนายแล้ว เฮ้ย เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน เพื่อนดันชีสอยู่นี่หว่า ช่างมันครับไม่ต้องช่วยดันละเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เราต้องการช่วยเพื่อนก่อน ต้องการช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหมาแล้ว มาแล้วจะล่าแมวกันครับ เราจะล่าแมวกันแล้ว เราจะล่าแมวกันแล้ว นี่ไงฟันไปหนึ่งทีไม่โดนอืมโดนไปหนึ่งทีครับโดนไปหนึ่งทีครับโดนไปหนึ่งทีครับติดสโลไปสิครับ ฟันไปหนึ่งทีครับยังไงดีครับยังไงดีครับนี่มันหนูไล่ฆ่าแมวในตำนานนี่หว่า นี่ไงนี่ไง นี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนติดสโลมันติดสโลแล้วเพื่อนมันติดสโลแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว โอ้ต้องออกจากชุดเกราะแล้วครับต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ เอาเหรียญออกมาก่อนเลยครับภารกิจช่วยเหลือเพื่อนไปแล้ว อันแน่เพื่อนเราหลุดเว้ย โดนจับอีกแล้ว อุตส่าห์หลุดได้แต่ก็โดนจับอีกแล้ว มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว อ้าวมันไม่เฝ้าเว้ยมันตกลงไปข้างล่างโอ้โอกาสครับ โอกาสเป็นของเราแล้วนี่ไงปาเหรียญไปหนึ่งที ระเบิดอยู่ไหนครับเนี่ย ปาไปปาไปนี่มัน <laughs> เหมือนไม่ใช่คลิปสอนเลยนะเรามาล่าแมวซะงั้นเกมนี้ นี่ ได้เวลาไปแล้วครับได้เวลาไปแล้ว มีประเด็นเกิดขึ้น จ๊ะเอ๋ตรงนี้ ทำลายก่อนครับทำลายก่อน เหรียญออกมาเลยมาแล้วเหรียญได้เวลาเล่นแมวแล้วจะฆ่าแมวเว้ยเกมนี้ อยู่ไหนวะ จ้าเอ๋ ไม่โดนเว้ย นี่ปาไปหนึ่งที น้ำแข็งเว้ย ช่วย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  เหรียญ อืม อ้าวมีคนโดนมัดอีกแล้ว ให้ตายเถอะนะช่วยอีกครับช่วยอีกครับตันไปหนึ่งทีช่วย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  ทำลายระเบิดทำลายทำลายก่อนทำลายทำลายทำลาย อันแน่ระเบิดอยู่ไหนเนี่ยอันแน่ระเบิดจุดก่อนหนึ่งที นี่ปาระเบิดไปหนึ่งที ยี่สิบวิก้อนน้ำแข็งอยู่นี่เล่นแมวก่อนเลยครับเกมนี้ โอ้หมาเวนโอ้ชิบหายโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้หมาเวน ฟึบฟึบฟึบเอาเหรียญออกมาก่อนเหรียญมาก่อน แมวไปไหนแล้ววะ ให้ตายเถอะทอมคุงปับโอ้โหอีกแล้วครับอีกแล้วครับอีกแล้วครับไอตัวนี้มันยังไงเนี่ย
Oh no!
ตัวนี้มันยังไงเนี่ยปับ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 มันไม่มีมันไม่มีครับมันขังเพื่อนเราไม่ได้มันต้องซ่อมเก้าอี้ก่อนมาซ่อมเก้าอี้โอ้โหโดนระเบิดตัวเอง What the fuck ฆ่าตัวตายโอ้ ช็อตฆ่าตัวตายในตำนานโอ้เพื่อนโอ้ฆ่าตัวตายโอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ peace peace โอ้เพื่อนช่วยด้วยครับเพื่อนหนูราชา โอ้ช่วยแล้วโอ้เมื่อกี้โดนระเบิดตัวเองตายครับโอ้ให้ตายเถอะนะ โอ้กินอาหารก่อนกินอาหารก่อน แม่เจ้าต้องรีบทำลายแล้วเราจะไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเราเกม นี่ครับใช้ทำลายได้นะปั๊บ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 โอ้หมาเวนโอ้ย เป็นอะไรกับกูเนี่ยมันไส้แล้วนะโอ้ โอ้ก็จบเกมไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเจอรี่โจรสลัดเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะโหดมากเลยถ้าเราไม่โดนระเบิดตัวเองเราจะหล่อมากเกมเนี้ยโอ้น่าเสียดาย